สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ทองคำปรับย่อตัวลงทดสอบแนวรับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญในช่วงเปิดตลาดเช้านี้ โดยสัปดาห์นี้นะครับนักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของ Fed โดยตลาดคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิม ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อเชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่าน นักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขผู้นำการลงทุนในทองคำ ผ่านระบบ Gold ออนไลน์ ของเว็บไซต์ MTS Gold ผ่านระบบ Gold Future ที่อยู่ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ แห่งประเทศไทย เราใช้ชื่อบริษัท MTSCapital และเป็นผู้นำ ในระบบแอปต่างๆที่ได้รับการยอมรับจาก ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเกียรตินาคิน และอีกหลายๆธนาคารที่กำลังติดต่อเข้ามา เพื่อการออมทองคำ ในรูปของเงินบาทและรูปของเงินดอลลาร์ ก็เรียกว่าเป็นกระแสที่ดีนะครับที่ แม่ทองสุขซึ่งเป็น บริษัทค้าทองคำขนาดใหญ่ของประเทศ มีทั้งโรงงานผลิตทองคำ รูปพรรณและทองคำแท่ง ของตนเอง และภายในโรงงานยังมีความครบวงจรที่จะ สกัดทองคำ จาก สร้อยคอ จากเศษวัสดุทองคำต่างๆมาเป็นทองคำบริสุทธิ์ หรือเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นั่นเอง ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และหลายๆองค์กร ก็ <coughs> กลับมาเรื่องการทองคำวิเคราะห์ว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ราคาทองคำนั้น อยู่ในช่วงของการปรับฐาน ปรับฐานเข้าสู่สภาวะสมดุลหลังจากที่ ราคาทองคำนั้น ปรับขึ้นมาโดยตลอดกว่าหนึ่งเดือน จนไปทำจุดสูงสุดที่บริเวณ สองพัน หนึ่งร้อย เก้าสิบห้า เหรียญ แล้วก็กลับตกลงมาที่ บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญในขณะนี้ ต้องบอกว่า ราคาทองคำเข้าสู่ช่วงในเชิงเทคนิค ว่าเป็นช่วงของการปรับฐานนั่นเอง หลายค่ายถามเข้ามาว่าทองคำเป็นขาลงหรือยัง ตอบว่ายัง ทองคำยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับ ถ้าจะลงล่ะ ถ้าจะลงก็ต้องบอกว่าราคาทองคำต้องร่วงกว่านี้อีกเยอะครับ คือต้องหลุด ระดับ สองพันหนึ่ง ลงมา และ <coughs> ต้องทองไทยต้องหลุด ระดับ สามหมื่นหกพัน ถ้วนๆลงมา ดังนั้นก็ตอบได้ว่า ก็ตอบได้ว่า ราคาทองของ ไทย และของตลาดโลก ยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น แล้วก็อยู่ในช่วงของการปรับฐาน ซึ่ง เราคาดว่า น่าจะมีการปรับฐานอีกสัก ห้าถึงเจ็ด วัน ก็น่าจะจบ แล้วก็กลับมา เป็นขาขึ้นเช่นเดิม เอ่อเรามาดูปัจจัยพื้นฐานว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือ ในช่วงวันจันทร์ วันพุธ และวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย มีตัวเลขสำคัญ ที่มากระทบกับราคาทองคำทางปัจจัยพื้นฐาน ก็คือการที่ ตัว ซี พี ไอ หรือภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานั้น ออกมาสูงกว่าที่คาด <coughs> อ่านโดยบทสรุปก็คือ เงินเฟ้อปีต่อปีเนี่ย จาก สามจุดหนึ่ง สูงขึ้นมาเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อเดือนต่อเดือนจาก ศูนย์จุดสาม มาที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้ง ซี พี ไอ และ Core ซี พี ไอ เดือนต่อเดือนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ <coughs> ทำให้นำมาสู่แรงเทขายทองคำในช่วงวันจันทร์ แล้วราคาก็หลุดจากระดับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงมาที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และมีบางช่วงที่ <coughs> ราคา rebound ขึ้นไป ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ราคาทองคำเข้าสู่ของการ ปรับฐาน โดยปรับตัวลดลงมาประมาณ สามสิบ เหรียญ สามสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ภาพรวมของทองไทยเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ถึง สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ดูตัวที่สองให้ดีคือ หกพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันแปดร้อย ทองไทย เก้าสิบหกจุดห้า แล้วณขณะนี้ก็ลงมาแต่ไม่เยอะประมาณ <coughs> บาทละ สองร้อยห้าสิบ หรือลงมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ราคาทองของตลาดโลกลงประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละ ในเชิงของตัวเลขที่ออกมาในวันพุธ unemployment claim ก็ดีหมายความว่าคน ไม่ได้ตกงานเพิ่มขึ้น อย่างเท่าเดิม อย่างใกล้เคียงเดิม unemployment claim อยู่ที่ระดับ สองร้อยสิบ แปด เค บวกลบนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีตัวเลขเปลี่ยนแปลง แต่ดีกว่าความคาดหมายที่เขาคาดว่าคนจะว่างงานเยอะแต่ปรากฏว่าคนว่างงานเท่าเดิม ตัวสุดท้ายก็คือ พี พี ไอ ที่เป็นดัชนีชี้วัดเงินเฟ้อภาคการผลิต ภาคการผลิต ก็เราพบว่า มันปรับตัวสูงขึ้น กว่าที่คาด ภาคการผลิตเนี่ยถ้ามีต้นทุนสูงขึ้น หรือเงินเฟ้อภาคการผลิตสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนครับก็ เป็นต้นน้ำที่จะนำมาสู่ การ เพิ่มขึ้น ของ ภาวะเงินเฟ้อของ คัสโตเมอร์ที่เป็นคนจับจ่ายใช้สอยตัวจริง เพราะว่า <coughs> ถ้าต้นทุนฝ่ายผลิตสูงขึ้น ตัว customer ก็จะสูงขึ้นแน่นอน แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม เดือนอะไรทำนองนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันว่า <coughs> เอาละ fundamental ตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปนำมาสู่การแข็งค่าของเงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์เอง ปรับจากระดับ หนึ่งร้อยสองจุดแปด ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสามจุดสี่ พอเราพูดถึงตรงนี้ช่วยปรับดูกราฟให้ด้วยนะครับว่ากราฟ dollar index เอามาโชว์ให้ดูด้วย นะครับ เราก็ชี้ให้เห็นถึงการแข็งค่าขึ้นโดยใช้กราฟ สักหลายชั่วโมงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับ กลับมาดูเรื่อง dollar index ก็จะเห็นได้ว่า dollar index แข็งค่าขึ้น และแน่นอนทำให้ค่าเงินบาท จากเดิมที่ระดับ สามสิบห้าบาท สี่สิบห้า สตางค์ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก็อ่อนค่าลงมา ห้าสิบ สตางค์ทีเดียว คือมาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเก้าสิบห้า ณ ขณะที่เราวิเคราะห์ในวันจันทร์ ที่ สิบ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ย้ำว่าภาพรวมของการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเข้าสู่โหมดของการปรับฐาน ซึ่งก็เรียกว่าอาจจะทดสอบบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สักระยะหนึ่ง ถ้าราคาทองคำในเชิงเทคนิคที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่หลุดลงไป ก็น่าจะทำให้ภาพรวมค่อนข้างสดใส แต่ถ้าเกิดหลุดลงไปจะมีแนวรับอีกทีที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวเลขพวกนี้เอามาจากเขาเรียกว่า Fibonacci Figure ที่ระดับ ยี่สิบสามจุดแปด และระดับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หมายความว่าเวลามี retracement แล้ว มันก็จะใช้ตัวชี้วัดตรงนี้เป็นจุดหยุด คือสิ่งที่สำคัญคือต้องอย่าหลุด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เพราะถ้าหลุดลงมาเนี่ย โอกาสที่จะปรับฐานกลับขึ้นไปอาจจะใช้เวลามากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นขาลง แต่หมายความว่ามันจะเริ่มยากขึ้นนิดหนึ่ง เอาละ ก็มองว่าปัจจัยในสัปดาห์นี้เนี่ย ทั้งหมดทั้งหลายที่ผมพูดมาก็มันมากระทบกับค่าเงินดอลลาร์ที่ดูแล้วแข็งค่าขึ้น ตลาดตอนนี้รอความชัดเจนของเฟดที่จะมีการประชุมในอีกสองวันคือวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ว่าแน่นอนครับ เกือบจะร้อยละร้อยนะครับ มองว่าเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยที่ระดับสูงเท่าเดิม แต่สิ่งที่ตลาดรอคอยก็คือ statement ของประธานเจอโรมโพเวล เจ ดับเบิลยู เจอโรมโพเวล เจ พี ว่าจะวิเคราะห์อย่างไรกับสภาวะเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้น หรือจริงๆแล้วก็พอที่จะคาดเดาได้ว่าก็เฟดมักจะมีท่าทีที่สงวนหรือ conservative ก็จะทำให้ภาพรวมก็ยังอึมครึมครับ อึมครึม แน่นอนก็คงจะเป็นอย่างนั้น ก็อยากให้นักลงทุนโดยภาพรวมเนี่ย เข้าใจถึงบริบทของราคาทองคำณขณะนี้เพื่อการลงทุนที่ถูกต้อง แนวรับจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้เป็นแนวรับที่น่าจะแข็งแกร่ง แนวต้าน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็น่าจะแข็งแกร่งในระยะสั้น ทองไทยแนวรับที่แข็งแกร่งเลยอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ถ้าแนวรับระยะสั้นจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อย บาท ยังคงแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว ขอให้ท่านนักลงทุนใน MTS Gold แม่ทองสุข มั่นใจและเชื่อมั่นว่าระบบการลงทุนผ่านออนไลน์ของ เอ็ม ที เอส นั้นเป็นระบบที่มั่นคงปลอดภัยที่สุด ท่านจะเห็นได้ว่าหลายระบบที่ใช้กับแอปการซื้อขายทองคำของธนาคารอื่นๆ หรือที่เดียวกัน แต่ในบริษัทอื่นๆนั้น หลายครั้งล่ม ทำให้ท่านซื้อขายไม่ได้ ทำให้มีเสียงกลบ่นเยอะแยะนะครับ ในขณะที่เว็บของ MTS Gold มีความเสถียร มีความมั่นคงในราคาอย่างมาก เนื่องจากต้องบอกว่า Back Office ของ MTS Gold ในเรื่องของระบบออนไลน์นั้น มีระบบสำรองข้อมูลสูงปลอดภัยในระดับเดียวกันกับตลาดหลักทรัพย์ เพราะว่าเรา <coughs> ใช้ระบบควบคุมแบบที่โบรกเกอร์ชั้นนำจะต้องใช้กัน และผ่านการตรวจสอบระบบออนไลน์อย่างแน่นอนเหมือนกับเป็นระบบที่จะต้องได้รับความยอมรับจากผู้ควบคุมตรวจสอบระบบออนไลน์ จึงขอให้ท่านมั่นใจว่าการซื้อขายทองคำผ่านระบบออนไลน์นั้น ไม่ใช่สักแต่ว่าสะดวกอย่างเดียวนะครับ ต้องหา vendor ที่มีความแข็งแรงมั่นคงและมีระบบพร้อมอย่าง MTS Gold แม่ทองสุข หรือ MTSCapital ที่ได้รับการยอมรับไปสู่ตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange ไม่ว่าจะเป็น COMEX หรือตลาด ซี เอ็ม อี ซึ่ง MTS Gold ก็สามารถเป็นโบรกเกอร์และซื้อขายได้ทีเดียว เป็นคนเดียวของประเทศไทย เจ้าอื่นๆก็แค่เอาชื่อไปแปะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร <coughs> ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็ย้ำว่าเราคือผู้นำ การลงทุนในทองคำ อย่างแท้จริงนั่นเองครับโชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ